ก็ถ่ายวิดีโอยามเย็นที่สวนขวด ตอนนี้หมอให้พักผ่อน เราก็พยายาม ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมาก ที่นี่ก็เป็น ที่พัก ที่พักสงฆ์กลางคืนก็จะจำวัดที่นี่แหละ ตรงชายชายน้ำต้นสะเดานี่แหละ กลางทางหน่อยแต่ก็เป็นที่ของเรา ที่นี่เวลายามเย็นก็จะมีสัตว์ต่างๆมีกระรอกมี นก กลางคืนก็มีค้างคาวแม่ไก่มามากินต้นโพ นี่ก็มีนก นกเอี้ยง มากินลูกโพกันเยอะแยะกลางวันก็จะเป็นนกเอี้ยงกลางคืนก็จะเป็นค้างคาวแม่ไก่มาเยอะแยะเต็มไปหมด บางทีมันก็ทะเลาะกันเสียงมันไม่ได้เป็นมิตรกันหรอก อันนี้ก็เป็นของที่ขุดมาเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว นะครับสวนขวดที่ญาติโยมรู้จักที่นี่จะมี มีต้นฝรั่ง มีมะพร้าว แล้วก็มีพืชผักหลายๆอย่างอันนี้ต้นโพที่โยมแม่ปลูกไว้ ก็มีหลายคนที่มาสวนขวดปฏิบัติธรรมที่นี่เสียชีวิตก็บอกว่าขอต้นโพ ไปขอเอากระดูกไว้ที่นี่ มีหลายศพด้วยกัน นะก็ต้นโพก็เป็นที่ร่มรื่นใบแสดงสัญลักษณ์ถึงความรัก เป็นรูปหัวใจ นี่ก็หลวงพ่อ วันนี้เกิดวันอาทิตย์ปะปรางถวายเนตร นี่ก็ทำจากกันนั้นครับทำจาก ปักกระป๋อง กระป๋องสีเขียวกับสีแดงเราก็เอามาทำเป็นกุฏิ ก็มีความคงทนนี่ประมาณสักสามสี่ปีแล้ว เดี๋ยวต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เณรปลูกไว้เมื่อสามปีที่แล้ว นี่กลางคืนก็จะเป็นที่นอนอย่างนี้ ที่เดมบ่อนี่ก็มีปลาเยอะ นอนจำวัดตรงนี้ก็เย็นดี แต่เมื่อวานก็เจอเฮียตรงนี้ ตัวเฮียก็อยู่กับ พวก อ่าไก่พวกอะไรแต่เดี๋ยวนี้คือมันจะไม่ค่อยทำกัน เพราะรู้ว่าต้องเป็นมิตรกันที่นี่มีแมวมีไก่แจ้ มี ไก่ป่ามีไก่บ้านมีไอ้โต้ง ไอ้โต้งนี่ก็อยู่นานแหละ นี่ลูกมันเยอะเลย ครับนี่ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม ที่เจ๊ติ๋วสุพรรณพร้อมทั้งญาติโยมได้สร้างไว้ แมวมาเองแมวสีสวัสดิ์อันนี้เป็นคอกที่สามคอกที่สี่แล้ว ไก่มันก็หากินอยู่ที่นี่ก็ไม่เหงา บางทีก็มีเด็กมาทำงานมีโยม มาดูแลเอาอาหารมาให้บ้าง ขวดนี้ ก็หลายปีแล้วตั้งแต่ปีห้าแปด ก็หกเจ็ดปีแล้ว ก็เกือบเกือบสิบปีแล้วก็พออยู่ได้ อันนี้ก็ทำไว้เป็นเขตที่ปฏิบัติธรรม นะต้นโพอันนี้เป็นต้นโพขี้นก แต่ก็มีความแข็งแรง เราต่อไปเราก็จะ โยมมาปฏิบัติธรรมตรงนี้ต้องการให้เป็นต้นต้นโพ ที่เป็นไม้ร่มรื่น ที่ต้นโพก็จะมีพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ อันนี้ต้นกล้วยต้นกล้วยนี่ก็มาจากวัดป่าโยมทอดทอดป่ามาเราก็ไม่ให้เสียประโยชน์ เอามาปลูกไว้ บางทีบางต้นก็จะมีรอยพรุนแต่ก็รอด ก็ที่กล้วยที่นี้มีหลายต้น โยมทอดผ้าป่าทำบุญมาเราก็เอามาปลูก ปลูกก็ส่วนมากก็รอดต้นกล้วยจำไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาปลูกเนี่ยจะต้อง เอารากออกตัดเอารากออกแล้วปลูกลึกไม่ค่อยได้ปลูกลึกนี่ก็จะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ นี่ก็เป็นขวดทำกำแพงแหละ นี่เวลาว่างอาตมาก็มานั่งสมาธิหรือที่ทำคลิปที่ญาติโยมเห็นเนี่ย อาตมาทำที่กุฏิหลังนี้แหละ อ่าเวลาพูดเวลาอะไรโยมจะได้ยินเสียง พวกนกพวกแมวพวกเป็ดพวกห่าน มันก็จะทำเป็นที่ทำงานด้วยเราก็เน้นธรรมชาติ แต่นั้นญาติตอนนี้ก็ยังไม่เปิดอยู่ แต่ก็โยมก็มาดูก็ขอมาดูกันได้ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ เพราะว่า อ่าโควิดก็ยังมีอยู่ นั่นก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอาตมาชอบธรรมชาติชอบอยู่แบบเงียบๆสงบสงบ ช่วงนี้ทางวัดป่ายังไม่อนุญาตให้จัดปฏิบัติธรรม บวชเณรยังไม่ได้ รักษาศีลอุบาสิกาเด็กเข้าวัดอะไรนี่ห้ามหมดเพราะว่าโควิดในโรงพยาบาลนี่ เคยไปมาเมื่อไม่กี่วันนี้หมอเขาบอกว่ายังเป็นอยู่ ยังระบาดอยู่หลายๆอย่างนี่เราก็ระวังหลวงพ่อท่านก็เห็น ความสำคัญของโรคภัยไข้เจ็บก็กลัวจะเป็นอันตรายต่อญาติโยม จึงได้งดการจัดกิจกรรม